อ่าสวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดี เอฟ ซี ที พี ทุกคนทุกท่าน แม่แม่พี่พี่ ครับเอาเช้าแล้วตั้งเจ็ดโมงนึกจะหยุดไม่หยุดครับ นี่ฮะมืดฟ้ามัวดินมาหมด โอ้ หนาวเลยครับ ทางแรกก็ร้อนร้อนดีกว่า นี่ครับ เอฟ ซี ตั้งแต่เจ็ดโมงกว่า โอ้โห ตกก็ตกทีเมื่อวานก็ตก วันนี้เอาแต่เช้าเลย ไม่รู้จะหยุดป่านไหนอะ เอฟ ซี ทำอะไรก็ทำไม่ได้ เนี่ยครับ อืม งามเลยครับตกแต่เช้างี้ ไปไหนไม่ได้ ทำอะไรก็ทำไม่ได้ เอฟ ซี ดูแล้วกันครับ หนาว ผมไม่ชอบอะ หน้าหนาวหน้าฝนแบบนี้ ดูลมนี่ครับ เอฟ ซี นี่ หวั่นไปหมดเลย หวานแรงวันนี้ฮะหวานนี่ กระมงกระมังผมปิวหมด ฝามงฝาหม้อร่อนโอ้ ลมอะไรแรงขนาดนั้น นี่ฮะ ไม่รู้จะหยุดกี่โมงฮะ เอฟ ซี ฝนมาหลังบ้านด้วยวันนี้ ฟ้าครึงครึง เนี่ยครับ ทำอะไรไม่ได้ นอนเวรอย่างเดียววันนี้ดูว่าทางแล้ว นี่ฮะดูเสียงฝนแล้วกันครับ เอฟ ซี นี่นะ รถจอดเหี่ยวเลยนะ เอาน้ำใส่โอ่งไว้นะครับ ก็ดีอย่างนะ ต้นไม้ต้นหญ้าก็ได้สดชื่นแต่อีกอะไรครับ ขอให้มันหยุดนะอย่าทั้งวันนะฮะเดี๋ยวค้าขายไม่ได้ นะคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอฟ ซี ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามช่องพรชัยหมูกระทะด้วยนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย